ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปลายทางอาชีพของสุดยอดนักเตะระดับตำนานของฟุตบอลสมัยปัจจุบัน อย่างคริสเตียโน โรนัลโด และลิโอเนล เมสซี่ ช่องของเราอยากนำเสนอผลงานและเส้นทางอาชีพของเขาทั้งสองคนใน สาม ฤดูกาลล่าสุด ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ช่วง สาม ฤดูกาลล่าสุด ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญในอาชีพของคริสเตียโน โรนัลโด และลิโอเนล เมสซี่ ซึ่งทั้งสองได้ย้ายออกจากฟุตบอลระดับสูงของยุโรปไปยังลีกใหม่ โดยสรุปแล้วแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน โรนัลโดมุ่งเน้นไปที่การผลิตประตูในปริมาณสูง volume ในซาอุดีโปรลีก เอส พี แอล ในขณะที่เมสซี่รักษามาตรฐานประสิทธิภาพเชิงรุก และการสร้างสรรค์เกม Efficiency and Creation ที่เหนือกว่าใน Major League Soccer เอ็ม แอล เอส ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ไม่ได้อยู่ที่ผลงานระดับสโมสรเป็นหลัก แต่เป็นความสำเร็จในระดับนานาชาติ เมสซี่คว้าแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง และโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดที่ได้มาในช่วงปลายอาชีพ ความสำเร็จระดับชาตินี้สร้างความเหลื่อมล้ำครั้งสำคัญในทางฟุตบอล โดยตอกย้ำความเหนือกว่าของเมสซี่ในด้านถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก การเปลี่ยนผ่านสู่ฟุตบอลนอกยุโรป เส้นทางอาชีพของนักเตะทั้งสองเข้าสู่จุดเปลี่ยนพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีบริบทการย้ายทีมที่แตกต่างกันไป คริสเตียโน โรนัลโด ยุติบทบาทในฟุตบอลยุโรปในช่วงกลางฤดูกาล สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม หลังจากการยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเขาได้ย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในซาอุดีโปรลีก เอส พี แอล การตัดสินใจของโรนัลโดครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเขาเองเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งสำคัญในการดึงดูดซูเปอร์สตาร์ชั้นนำคนอื่น ๆ ให้ย้ายตามไปยังซาอุดีอาระเบีย ซึ่งถือเป็นการบุกเบิกตลาดฟุตบอลใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยการลงทุนมหาศาล ในส่วนของลิโอเนล เมสซี่ หลังจากออกจากปารีสแซงต์แจร์แมง พี เอส จี เมสซี่ตัดสินใจย้ายไปยังอินเตอร์ไมอามี่ ซี เอฟ ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เอ็ม แอล เอส ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ การย้ายทีมครั้งนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการสร้างผลกระทบต่อตลาดฟุตบอลในอเมริกาเหนือ ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพร่วมในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก การปรากฏตัวของเมสซี่ในสหรัฐอเมริกาจึงเป็นมากกว่าแค่การเล่นฟุตบอล แต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์และความน่าสนใจของ เอ็ม แอล เอส ให้ดึงดูดผู้เล่นระดับโลกคนอื่น ๆ ตามมาด้วย การวิเคราะห์บริบทของลีกและบทบาทผู้เล่น ความเข้มข้นของลีก ระหว่างโรนัลโดและเมสซี่ในปัจจุบัน ต้องพิจารณาถึงความแตกต่างด้านคุณภาพของลีกที่พวกเขาแข่งขันอยู่ จากการจัดอันดับ Opta Power Rankings ซึ่งเป็นระบบการจัดอันดับลีกฟุตบอลทั่วโลกโดยอิงจากข้อมูลเชิงปริมาณ พบว่า เอ็ม แอล เอส ของเมสซี่ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ด้วยคะแนน เจ็ดสิบแปดจุดห้า คะแนน ขณะที่ซาอุดีโปรลีก เอส พี แอล ของโรนัลโดถูกจัดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ด้วยคะแนน เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คะแนน ความแตกต่าง สิบเจ็ด อันดับนี้แสดงให้เห็นว่า เอ็ม แอล เอส มีความเข้มข้นของการแข่งขันสูงกว่าซาอุดิโปรลีกอย่างมีนัยสำคัญในระดับสากล ความแตกต่างของอันดับลีกนี้มีนัยสำคัญต่อการตีความสถิติการทำประตู การปรับสถิติด้วยบริบทลีก โรนัลโดมีจำนวนประตูสูงมากใน เอส พี แอล โดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ ที่ทำได้ สามสิบห้า ประตูในลีก อย่างไรก็ตาม การที่ เอส พี แอล ถูกจัดอันดับต่ำกว่า เอ็ม แอล เอส หมายความว่าอัตราการทำประตูต่อเกมที่สูงของโรนัลโดนั้น เกิดจากคุณภาพการป้องกันโดยเฉลี่ยที่ต่ำกว่าของคู่แข่งในลีก ประสิทธิภาพเชิงคุณภาพของเมสซี่ ในทางกลับกัน ประสิทธิภาพเชิงรุกของเมสซี่ใน เอ็ม แอล เอส ได้รับการแสดงออกในลีกที่ถูกจัดอันดับให้มีความท้าทายมากกว่าในระดับนานาชาติ การทำประตูและแอสซิสต์ของเมสซี่จึงสะท้อนถึงความสามารถในการรักษามาตรฐานการผลิตในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันเข้มข้นกว่า แม้โรนัลโดจะทำลายสถิติการทำประตูของลีกซาอุได้อย่างโดดเด่น แต่เมสซี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพเชิงคุณภาพในลีกที่ถูกจัดอันดับสูงกว่า การปรับเปลี่ยนบทบาททางแท็กติกตามอายุ อายุที่เพิ่มขึ้นของนักเตะทั้งสอง โรนัลโดเกิดปี หนึ่งเก้าแปดห้า เมสซี่เกิดปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ทำให้บทบาททางแท็กติกของเขาในสโมสรใหม่ มีการปรับเปลี่ยนไปตามจุดแข็งที่เหลืออยู่ คริสเตียโน โรนัลโด ศูนย์หน้าตัวเป้า The Finisher โรนัลโดมุ่งเน้นไปที่บทบาทศูนย์หน้าตัวเป้า ซี เอฟ และใช้ Anchor Play ซึ่งเน้นการเก็บบอลและยืนรอในพื้นที่อันตราย บทบาทนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการเคลื่อนที่นอกกรอบเขตโทษ และเน้นการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู โดยอาศัยสัญชาตญาณการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม การปรับบทบาทนี้ทำให้เขาทำประตูได้ในปริมาณสูง แต่ลดภาระในการสร้างเกมจากแดนกลางลงอย่างเห็นได้ชัด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า สถิติบ่งชี้ว่าเขาได้ลดบทบาทเพลย์เมเกอร์ลงอย่างชัดเจน โดยมีอัตราแอสซิสต์ที่ต่ำลง รวม สี่ แอสซิสต์ในทุกรายการ แม้จะมีปริมาณการยิงสูง แต่ข้อมูลปี สองพันยี่สิบห้า ชี้ว่าความแม่นยำในการยิงเข้ากรอบ Shots on Target Ratio อยู่ที่ สี่สิบจุดสาม เก้าเปอร์เซ็นต์ ลิโอเนล เมสซี่ เพลย์เมเกอร์เชิงรุก The Creator Forward เมสซี่เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำ เอส เอส หรือปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู และยังคงเป็นศูนย์กลางในการสร้างโอกาสให้กับอินเตอร์ไมอามี่ ทักษะการเลี้ยงบอลและการส่งบอลที่โดดเด่นทำให้เมสซี่สามารถปรับตัวเป็นเพลย์เมเกอร์ระดับสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพในวัย สามสิบแปด ปี บทบาทนี้อาศัยความฉลาดทางฟุตบอล และวิสัยทัศน์มากกว่าความเร็วทางกายภาพ ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานเชิงยุทธวิธีของเขา สถิติแสดงให้เห็นถึงบทบาทการเป็นผู้สร้างเกมของเขาอย่างชัดเจน โดยมีอัตราแอสซิสต์ที่สูงอย่างต่อเนื่อง เช่น สิบหก แอสซิสต์ในลีก เอ็ม แอล เอส สองพันยี่สิบห้า และรวม สิบเจ็ด แอสซิสต์ใน สี่สิบเอ็ด เกมสโมสรปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้เมสซี่ยังมีสถิติความแม่นยำในการจ่ายบอลที่สูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเทียบกับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของโรนัลโด การที่เมสซี่ยังคงรักษาประสิทธิภาพระดับสูงในฐานะเพลย์เมเกอร์และผู้ทำประตูได้ทำให้เขาเป็นภัยคุกคาม สอง ด้าน Dual Threat ในขณะที่โรนัลโดเน้นการเป็นผู้ทำประตูหลัก Primary Goal Scorer โดยการปรับบทบาทนี้จำเป็นต่อการรักษาสถิติของโรนัลโดในวัยนี้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จุดสูงสุดของเมสซี่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เมสซี่มีผลงานรวมที่เหนือกว่าโรนัลโดอย่างเห็นได้ชัด โดยมีส่วนร่วมในประตูรวม goals บวก assist ถึง หกสิบสาม ครั้ง สามสิบแปด ประตู ยี่สิบห้า assist ใน ห้าสิบสี่ นัด ผลงานนี้ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการนำทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก โดยเมสซี่ทำได้ เจ็ด ประตู สาม แอสซิสต์ในรายการนั้น ในขณะเดียวกัน โรนัลโดมีผลงานรวม สามสิบหก ครั้ง ยี่สิบเก้า ประตู เจ็ด แอสซิสต์ใน สี่สิบสาม นัด ซึ่งสะท้อนถึงช่วงเวลาที่วุ่นวายจากการย้ายสโมสร และการยุติบทบาทกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ การครองสถิติประตูของโรนัลโด ฤดูกาลนี้เป็นช่วงที่โรนัลโดแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำประตูในลีกใหม่ โดยเขามีจำนวนการลงเล่นที่สูงมากถึง ห้าสิบเอ็ด นัด และมีจำนวนการมีส่วนร่วมในประตูรวม หกสิบสาม ครั้ง ซึ่งประกอบด้วย ห้าสิบ ประตูและ สิบสาม แอสซิสต์ทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของลีกซาอุดีอาระเบีย ในทางกลับกัน เมสซี่มีการลงเล่นน้อยกว่าเกือบครึ่ง ยี่สิบเก้า นัด แต่ยังคงรักษาอัตราส่วนการสร้างเกมไว้สูง ด้วยผลงาน ยี่สิบห้า ประตู สิบหก แอสซิสต์ รวม สี่สิบเอ็ด ความแตกต่างของนาทีที่ลงเล่น สะท้อนความสัมพันธ์ผกผัน ระหว่างปริมาณและประสิทธิภาพทางกายภาพ โรนัลโดสามารถคงความฟิตและลงเล่นในปริมาณสูงได้ใน เอส พี แอล ในขณะที่เมสซี่มีนาทีที่ลงเล่นน้อยกว่ามากใน เอ็ม แอล เอส และทีมชาติ ซึ่งเป็นผลจากปัญหาความฟิตและอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าในช่วงวัยนี้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพัน ยี่สิบห้า ฤดูปัจจุบันนี้แนวโน้ม การผลิตที่ใกล้เคียงกัน ณ วันที่มีการบันทึกข้อมูล แนวโน้มผลงานรวมของทั้งสองผู้เล่น เริ่มกลับมาใกล้เคียงกัน โดยเมสซี่มีส่วนร่วม สามสิบสาม ประตู เก้า แอสซิสต์ใน สามสิบเก้า นัด ขณะที่โรนัลโดมีส่วนร่วม สามสิบเก้า สามสิบห้า ประตู สี่ แอสซิสต์ใน สี่สิบเอ็ด นัด เมสซี่ยังคงแสดงความเหนือกว่าในด้านการสร้างสรรค์โอกาส โดยมีอัตราแอสซิสต์ที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด การตีความประสิทธิภาพเชิงลึก ผลการวิเคราะห์ประสิทธิภาพยืนยันว่าเมสซี่มีอัตราส่วน minutes per goal or assist นาทีต่อการมีส่วนร่วมในประตูที่เหนือกว่าโรนัลโดในทุกฤดูกาลที่ทำการเปรียบเทียบ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แม้โรนัลโดจะทำประตูได้มากกว่า ห้าสิบ ประตู แต่เมสซี่ใช้เวลาเพียง ห้าสิบหกจุดหก นาที ในการสร้างผลลัพธ์เชิงรุก หนึ่ง ครั้ง goal หรือ assist ในขณะที่โรนัลโดใช้เวลา เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นาที ความแตกต่างนี้ชี้ให้เห็นว่าเมสซี่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ในการเปลี่ยนเวลาที่อยู่ในสนาม ให้เป็นผลงานที่มีความหมายต่อทีม เมื่อพิจารณาทั้งการทำประตูและการสร้างโอกาส ซึ่งสอดคล้องกับบทบาทของเขาในฐานะผู้สร้างสรรค์เกม นอกจาก metric ด้านผลผลิตโดยตรงแล้ว ข้อมูลเชิงรุกอื่น ๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า ยืนยันถึงความเหนือกว่าเชิงคุณภาพของเมสซี่ เมสซี่มีความแม่นยำในการจ่ายบอลที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของโรนัลโด ยิ่งไปกว่านั้น เมสซี่มีความแม่นยำในการยิงเข้ากรอบถึง สี่สิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่โรนัลโดทำได้ สี่สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ข้อมูลเหล่านี้บ่งชี้ว่าเมสซี่มีประสิทธิภาพสูงกว่าในการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นผลลัพธ์ higher conversion rate และมีความสม่ำเสมอในการจ่ายบอลมากกว่า ในขณะที่โรนัลโดอาศัยปริมาณการยิง volume of attempts แม้จะมีประสิทธิภาพต่อการยิงหนึ่งครั้งที่ต่ำกว่า รางวัลที่ได้รับใน สาม ฤดูกาล ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ช่วง สาม ฤดูกาลนี้มีลักษณะเด่นที่ความสำเร็จในระดับนานาชาติของเมสซี่ ซึ่งได้ความสำเร็จระดับทีมและสโมสร ลีโอเนล เมสซี่ ในด้านความสำเร็จระดับทีมชาติ เมสซี่ได้เติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไปในอาชีพของตน ด้วยการคว้าแชมป์รายการสำคัญที่สุด FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง แชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ คว้าแชมป์ระดับทวีปกับอาร์เจนตินาได้อีกครั้ง ไฟนาลิสซิมา สองพันยี่สิบสอง คว้าแชมป์ระหว่างแชมป์ยุโรปและแชมป์อเมริกาใต้ ระดับสโมสร คว้าแชมป์ลีกเอิง สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม กับ พี เอส จี และลีกส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลแรกของอินเตอร์ไมอามี่ ซี เอฟ คริสเตียโน โรนัลโด ความสำเร็จของโรนัลโดส่วนใหญ่อยู่ในบริบทของฟุตบอลซาอุดีอาระเบียและภูมิภาค ระดับสโมสร คว้าแชมป์อาหรับคลับแชมเปี้ยนส์คัพ สองพันยี่สิบสาม กับอัลนาเซอร์ รองแชมป์อัลนาเซอร์คว้าตำแหน่งรองแชมป์ในรายการ Kings Cup สองพันยี่สิบสี่ และซาอุดิซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า น้ำหนักของถ้วยรางวัลในช่วง สาม ฤดูกาลนี้ ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความเหนือกว่าของเมสซี่ การที่เมสซี่ได้รับถ้วยรางวัลที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์สูงกว่า เช่น ฟุตบอลโลกและโคปาอเมริกา เมื่อเทียบกับความสำเร็จของโรนัลโดใน เอส พี แอล อาหรับคลับแชมเปี้ยนส์คลับ ทำให้ความสำเร็จในช่วงปลายอาชีพของเมสซี่ มีน้ำหนักและผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่า ห้าจุดสอง รางวัลส่วนบุคคลระดับโลกที่สำคัญ บอลลองดอร์และ The Best ความสำเร็จระดับนานาชาติของเมสซี่ ได้นำมาซึ่งรางวัลส่วนบุคคลระดับสูงสุด บอลลองดอร์สมัยที่ แปด ได้รับในปี สองพันยี่สิบสาม โดยพิจารณาจากผลงานอันเป็นประวัติศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากอิทธิพลของการคว้าแชมป์โลก The Best FIFA Men's Player สองพันยี่สิบสอง ได้รับรางวัลผู้เล่นชายยอดเยี่ยมแห่งปีของ FIFA World Club Golden Ball สองพันยี่สิบสอง รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก ในส่วนของโรนัลโด รางวัลที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ คือการได้รับตำแหน่งผู้ทำประตูสูงสุดในลีกซาอุดีอาระเบีย ซาอุดีโปรลีก Golden Boot ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ การมอบบอลลองดอร์สมัยที่ แปด ให้กับเมสซี่ในปี สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นการยุติการแข่งขันชิงรางวัลส่วนตัวระหว่างนักเตะทั้งสองอย่างไม่เป็นทางการ โรนัลโดจึงหันไปให้ความสำคัญกับการมุ่งเน้นทำลายสถิติการทำประตูในลีกใหม่แทน การมุ่งเน้นรางวัลระดับโลก ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เราก็ต้องขอบคุณเขาสองคนนี้ที่เป็นเหมือนไอคอนของฟุตบอลในยุคของเรา ตั้งแต่วันแรกที่โลกฟุตบอลได้รู้จักเขา จนตอนนี้เขามาถึงชานชาลาสุดท้ายของอาชีพนักฟุตบอลของเขาทั้งสองคน นี่คือเรื่องราวของโลกฟุตบอลที่เราเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ และมีสาระของวงการลูกหนัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ